ปลายามนี่มันเลยพี่น้องเอ้ย มันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้องครับวันนี้นะครับเอาเมนูมาฝากพี่ตัวน้องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมนูต้มส่มปลาดุกนาเนาะครับเนาะปลาดุกนาเด้อพี่น้องเป็นเอ่อเพิ่นเอิ้นปลาดุกเอ็นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนะครับต้มใส่ใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตัวปลาดุกพี่น้องเอ้ย โอ้มีตัวงามเลยพี่น้องเนี่ยนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอา กะมื้อนี้นะครับใส่กับตำบักทั่วเด้อพี่น้องเด้อตำบักทั่ว ตำใส่บักกอกนะครับเนาะผักแก้มก็มีสลัดมีมะเขือเทศจักหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะมา มาพี่น้องมาแซ่บๆกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้าวเหนียว สาวยโสบ่ทันมาพี่น้องบ่พร้อมพะนะ โอ้ยเอาบ่เป็นหยังกะจ่าชาติกินผู้เดียวไปก่อนนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ต้มใส่ใบมะขามอ่อน อืม โอ้มันพี่น้องปลาแฮมเนี่ย อืม อืม หมา อืม ตอนปลา อืม โอ้เสียพี่น้องมันครับ คักขนาด พอดีเพิ่นไปสาปลามาเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมาเอาเอาหน่อยพี่น้อง โอ้คักคักเข้ากันครับพี่น้องกับตำถั่วเนี่ย โอ้ โอ้ ขึ้นคอแล้วพี่น้องอืมเอาไปหมาตัวนี้กันเลย กินข้าวได้ครับพี่ เลือกกินบ่ถือเลย ตัวปลาดุกมา ต้มเป็นตัวพี่น้อง อืม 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 เพี้ยจริง อืม ฮ้อนเอาพี่น้อง <laughs> เอาจักหน่อยอยู่นี่ก็เลย อืม แต่ปลายามนี่มันเลยพี่น้องเอ้ย มันคัก อืม เรียกว่าสิเอามาหนึ่งแล้วพี่น้อง หาผักหนึ่งบ่มี ก็เลยได้ต้ม อืม อืม มันไม่เจ๊ไก่ อยากแต่น้ำหมา อืม สมพอดีครับพี่น้องใส่ใบมะขามเนี่ย มันมากวน โอ้ หอมผักอีตู อืม ตัวนี้ไข่พร้อม คักขนาดเลย อืม มีแหงคอ อืม ไปแล้ว หายากเลยพี่น้องอันปลาดุกย่ำนี่ก็เลย คันเพิ่นบ่สาสั่งก็คือคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย อืม คักคักคัก อืม หอมผักอีตู ตัวมัน อืม อืม ดูดหัวปลาพี่น้องเอ้ย คักขนาด ตำบักกันทั่วนี่ก็หอมบักกว่าคัก อืม โอ้ ได้การคัก ดูดหัวจังหวะก่อน อืม เสียบเพื่อนเนี่ยพี่น้องหัวปลาดุกเนี่ย อืม จากหัวก่อน อืม เอา คำสุดท้ายแล้วพี่น้องนะ เสียบครับ อืม อืม คักคักพี่น้องคัก <laughs> เต็ดปากเต็ดข้างก่อน โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องเรื่องเผ็ดเรื่องฮ้อน เอานะครับบรรยากาศพี่น้องกินน้ำไหลเลยพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับมื้อนี้ เมนูต้มส่มปลาดุกเนาะครับปลาดุกนาบ้านๆนะพี่น้องเนาะ ต้มสูตรประมาณใส่ใบมะขามอ่อน ตำบักถั่วใส่บักกอกนะพี่น้องเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องบรรยากาศยามมื้อแลงหลังเลิกการเลิกงานเนาะครับเนาะ เอานะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งนา channal นะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งนาเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้มาพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ